สวัสดีครับทุกคน เรามาเจอกันกับ EP ที่2นะครับเนาะวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 24 เดือนกันยายนครับทุกคน นะครับ วันพุธที่ 24 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ครับ อย่างที่พูดกันเกริ่นเรื่องความหลงตั้งแต่ที่แรกนะครับเนาะความหลงมันสามารถทำให้เราเป็นทุกข์มากนะครับ ที่ยกตัวอย่างให้ทุกๆคนฟังก็เพราะว่าทุกอย่างที่พูดมานี้ความหลง ความโลภความโกรธเนี่ยนะครับ ความหลง อนุผมเคยผ่านมาแล้วนะครับ เคยผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วที่มาพูดให้ฟังนะครับ คือให้เป็นคติตามธรรมนะครับ ทุกคน ให้เป็น คติธรรมนะครับ ถ้าเราไม่เคยผ่าน ถ้าเราไม่เคยพบ เราก็จะได้เอาเก็บไว้เป็น ประสบการณ์ในวันข้างหน้าเราอาจจะเจอ นะครับ เราอาจจะเจอความทุกข์ที่เกิดจากความหลงได้ เราก็จะเข้าใจในความหลงนั้นว่าเราควรปรับแก้ไขยังไง เราไม่ควรที่จะไปยึดติดให้มันมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นผัวเมียหรือญาติพี่น้องลูกเต้าทรัพย์สินสมบัติ เราไม่ควรที่จะไปยึดติดเลยครับทุกคน เพราะว่าเราไปยึดติด ไม่ใช่ว่าเราไม่ยึดติดแล้วเราไม่ดูแลนะเราดูแลนะครับ แต่นั่นมันก็คือ ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเราชีวิตเขา เราก็ไม่ต้องการให้ใคร มาบงการนะครับ เราสอนได้เราบอกได้ อย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าท่านได้บอกแล้ว ท่านได้สื่อสารไปให้รู้แล้ว อยู่ที่คนฟังแล้วว่าจะเอาไปปฏิบัติหรือเปล่า หรือไม่เอาไปปฏิบัติ ถ้าเอาไปปฏิบัติก็จะเป็น บุญก็จะเป็นประสบการณ์กับชีวิตคนนั้น แต่ถ้าไม่เอาไปมันก็เหมือนลมนี่แหละเพื่อนๆพัดมาแล้วก็พัดไปเนาะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปยึดติดครับ แต่เราก็ต้องดูแลเหมือนเดิม ในฐานะพ่อ ในฐานะแม่ ในฐานะผัว ในฐานะเมีย นะครับ ในฐานะเพื่อนร่วมโลกหรือว่าฐานะญาติก็แล้วแต่นะครับ ยังดูแลเหมือนเดิมครับทุกคนทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ ได้ หวั่นไหวอะไรเลย นะครับ อย่างอดุลน้ำโขงก็ทำหน้าที่ของตัวเองก็คือทำงานนะครับทำงานอย่าไปยึดติดตัวบุคคลนะครับ ไม่ว่า เมียผัวลูกเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเหมือนกัน เนาะเขาหน้าที่ของเขาเขาก็ดูร่างกาย ดูใจของเขาเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องไปดูให้เขา แต่เราบอกเขาเฉยๆ ที่เราปฏิบัติมาที่เราทำมามันดีแล้ว ถ้ามันดีแล้วเราก็สื่อสารให้คนในครอบครัวเราเห็น สื่อสารให้พี่น้องเราเห็น ถ้าเขาเอาก็ดีเขาไม่เอาก็แล้วแต่เขาแล้วตรงนั้นเนาะเราสื่อสารอ่ะไปดูความสวยงามของทะเลไทยดีกว่านะครับ ทุกคนไปเลย ขึ้นแล้วครับทุกคนแสงตะวันแสงแรกขึ้นแล้วครับ แสงตะวันวันที่24กันยายนครับผมสวยงามมากๆเลยทุกคน สวยงามมากๆเลย แสงตะวันมากระทบกับคลื่นสีขาวๆนะครับ มันสวยงามมากนะครับ หาดูได้ยากนะครับทุกคนเพราะว่า โดยมากเนี่ยมันจะมีเมฆเป็นส่วนมากเลยเนาะมันจะไม่เห็นแสงตะวันแบบนี้นะครับ แสงตะวันเนี่ยสวยงามมากคลิปนี้นะครับคลิปนี้สวยงามมากเลยเนาะ นะครับอานนท์ผมก็พยายามจะมาเก็บ ความสวยงามตอนเช้าๆให้ทุกคนได้เห็น วันนี้คลิปอานนท์น้ำโขงอาจจะแฝงไปด้วยธรรมะนะครับ เรื่องความหลงนะครับทุกคน ทุกอย่างที่พูดมาแล้ว ที่พูดมาในคลิปนี้นะครับอานนท์น้ำโขงเคยผ่านมาหมดแล้วนะครับทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้วเคยหลงเคยยึดติด เคย ทำทุกอย่างเพราะความหลงมาแล้วนะครับมันทำให้เราเป็นทุกข์มากก็เลยอยากสื่อสาร ให้เพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆที่มาชมคลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงได้ฟังได้เข้าใจ ในความหมายของความหลงว่ามันหลงแบบไหน อะไรที่เราบอกว่ามันหลงมันหลงเพราะอะไรบางครั้งเราบอกว่าเรารักนะครับเรารักมากเลย เรารักผู้หญิงคนนี้มากเลยเรารักผู้ชายคนนี้มากเลยหน้าตาดีหน้าตาสวยหล่อ แต่เอาจริงๆเราไม่ได้ชอบหรอกทุกๆคนแต่เราไปหลงเฉยๆ นะครับไปหลงเฉยๆนะครับเพราะว่า ถึงเราชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีใช่ไหม เรายังไม่รู้จักกันแต่พอรู้จักกันมาแล้วบางครั้ง เราอาจจะหลงก็ได้นะครับหลงในอารมณ์เราที่เราไปยึดติดเขาทั้งๆที่เขาไม่ใช่ของเราทั้งๆที่เขาไม่ใช่ อะไรของเราเลยเราก็ไปหลงเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับความหลงครับทุกคน อ่ะดูคลื่นทะเลสวยงามดีกว่าเนาะ <laughs> สวยมากครับทุกคน มองไปไกลๆนะครับคลื่นซัดเข้าหาฝั่งมันจะเป็นละอองสีขาวนะครับทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ มี คนเขามาน่าจะลงไป หาปลานะครับทุกคนเนี่ยนะครับ โอ้ บรรยากาศสวยงามมากในคลิปนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยสวยงามมากเลยนะ สวยงามมากเลยนะครับ คลื่นขาวมาก สวยงามมาก ทะเลเขากว้างใหญ่นะครับทุกคนลมพัดเข้ามา ก็จะสะสมลมแล้วก็กระทบเข้ามาหาฝั่ง ก็จะทำให้เป็นเกลียวคลื่นนะสวยงามนะครับ ความสวยงามนั้นก็อาจจะแฝงด้วยอันตรายนะครับทุกคน ถ้าเราลงไปเล่นแล้วเราไม่เข้าใจในคลื่นทะเลเราอาจจะสำลักน้ำอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้เนาะ ไม่เหมือนคนที่เขาอยู่มาประจำอยู่มานานแล้วนะครับทุกคนเขาอยู่มานานแล้วเนี่ยเขาก็ เล่นได้แล้วเขารู้จัก เขามีประสบการณ์แล้วนะครับแต่เราเนี่ยไม่มีประสบการณ์เราอาจจะได้รับอันตรายจากคลื่นทะเลได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเล่นเราต้องสร้างความเข้าใจกับเขาก่อนอย่าลงไปลึก อย่าไปกระทบกับคลื่นแรงๆแบบนี้ อาจจะทำให้เราได้รับอันตรายได้นะครับทุกคนครับผม คลิปนี้อนุลุ่มโขงก็ต้องพาทุกๆคนกลับแล้วเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วทุกคนมาเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆให้เพื่อนๆเราได้ดูทาง YouTube ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับทุกคนคง ได้รับ คลื่นทะเลได้ดูความสวยงามของทะเลอย่างเต็มอิ่มเลยเนาะครับคลิปนี้เนาะ อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ความสวยงามมากนะครับตอนเช้าๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นความสวยงามของทะเลมันมีให้เราเห็นอยู่ตลอดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศภูเขาลำเนาไพรหรือว่าทะเลหรือว่าตึกรามบ้านช่องเราจะเห็น เราจะมองเป็นศิลปะเราจะมองเป็นความสวยงาม จิตเราจะปรุงแต่งไปด้วย เวลานั้นขณะนั้นปัจจุบันนั้นนะครับทุกคนนะครับ อ่ะคลิปนี้อนุโขงก็ต้องฝากไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคน ครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่ครับทุกคนนะครับผมอนุโขงก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับทุกคนฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้อนุโขงให้กำลังใจอนุโขงด้วยนะครับทุกๆคน สวัสดีครับ